มันก็มีพื้นที่ก็หาพื้นที่ที่อยากจะจัดงานที่จะไม่เดือดร้อนประชาชนทั่วไปอ่ะ
ไม่เดือดร้อนประชาชน ณที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
พ่อค้าแม่ค้านี่ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่อยู่แล้วแล้วก็มาจัดงานอย่างนี้อีกพ่อค้าแม่ค้าก็ยิ่งแย่กันใหญ่
เดือดร้อนแย่เลย
เพราะงานอันนี้
โอ้
อืม
มันเป็นงานกลางคืนไม่ได้งานกลางวัน
โห เตรียมจะปิดงานปิดตลาดกันหมดแล้วเนี่ยแม่ค้าแดงแถบผมมาขายปลานะ
ครับ ครับ
เหลือแม่ค้าจากห้าสิบกว่าร้านค้าเหลือตอนนี้สิบกว่าร้านเองคือมันสู้กับเศรษฐกิจไม่ไหวต้องยอมถอย
อืม ครับ
เนี่ยลองหัน
ครับ
แล้วมาเจออย่างนี้อีก
ส่องไปดูแต่ไม่มีคนเดินเลยเนี่ย
ครับ
โล่งไปหมดเลย
และเห็นว่าตรงเนี้ยถนนนี่ปิดหมดเลย
ปิดครับ
ปิดไม่ให้เดินเลยไม่
ปิดห้ามเข้าออกหมดเลยอืม
ถึงถึงจะถึงจะ
ให้รถวิ่งเลย
รถจอดไม่ได้อะ
เข้าออกได้มันก็อ้อมทางนู้นเข้าออกไม่สะดวก
ห้ามจอด
ครับ
ห้ามจอด
ช่วยให้ช่วยให้คนที่มีอำนาจทั้งหลายลง
ครับ
มีความการรับผิดชอบมาดูพื้นที่จริง
มาดู ลงมาดูพื้นที่จริงบ้างว่าทุกคนเดือดร้อนกันอย่างไร
ครับ
อ่าพ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนกันอย่างไรและไม่ใช่เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่สัญจรไปมา
ประชาชนที่อยู่แถวนี้เขาก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
นักเรียนก็ สั่งปิดบางโรงเรียนเพื่อเอาเป็นที่จอดรถ นักเรียนจะต้องปิดเจ็ดวันได้ข่าวมาว่าอย่างนั้นนะคะค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับ อ๋อเหรอครับ นี่นี่สั่งให้นักเรียนปิดด้วยเหรอฮะ
สั่งให้โรงเรียนปิดค่ะ
เพราะว่าเรื่องอะไรฮะเพราะอะไรครับ
ให้เป็นที่จอดรถค่ะ โรงเรียนวัดหงส์ได้ยินมาว่าอย่างนั้นโดนสั่งปิดนะคะ อันนี้ต้องเช็คข้อมูลกันอีกทีแต่ว่าคราวที่แล้วน่ะปิดแน่นอนแต่คราวนี้พรุ่งนี้ต้องรอดูว่าปิดหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วก็คนที่มาติดต่อราชการอะไรก็บ่นมาบ่นกับแม่ค้าว่าเขาทำอะไร ทำไมถึงไม่มีที่จอดรถกันอย่างนี้ทำงานอย่างนี้ได้อย่างไรเขาจะมาลงที่แม่ค้ากันหมด
ครับ
เพราะ
อืมครับผม
พวกประชาชนที่สัญจรไปมานะคะ
ครับ
ผู้มีอำนาจที่จะดำเนินการให้ให้กับพวกเราได้เป็นตัวแทนให้กับพวกเราได้ช่วยฝากร้องเรียนให้เราด้วยค่ะขอความเมตตานะคะ
ครับผมฝากสื่อมวลชนด้วยครับ
และเห็นว่าตอนนี้ ครับ
ช่วย ดำเนินการให้หน่อยมันจะได้เป็นข่าวถ้าประประเทศไทยถ้าไม่มีอะไรเป็นข่าวก็ไม่มีใครกระตุ้นมาสนใจประชาชนื
อ มครับผม
ครับผม
ครั้งต่อๆไปขอให้พิจารณาหน่อยครับ
ครับ
ทำอะไรอ่ะลงมาถามเสียงของของคนที่อยู่ในพื้นที่ก่อนว่าเขา
ที่จะจัดงานในเขตที่ชุมชน
เขาเขาเขาก็มีการมีมีประชา
จะ ไม่มีการมาถามไม่มี
ไม่มีครับ
วิจารณ์อะไร
การ
ไม่มีครับ
ก่อนไหมไม่มี
อะไรเลย
ไม่มีครับ
เลยอืม
ว่าพวกเราจะเดือดร้อนกันไหมมีผลกระทบกันไหม
ข้างนอกอะข้างนอก ว่างๆเยอะแยะครับอบจหรืออะไรนะครับสะดวกกว่าเยอะแยะ
อืม
ใช่มีที่จอดรถมีเยอะแยะร้านเขาก็กว้างทำไมคุณไม่ไปทำ
ที่จอดรถอะไรเยอะแยะครับ
ครับ
แต่นี้
ลานอบจก็มี
ตรงนั้น
แต่นี่คือเขาเขา
ไม่ยอมไปจัดกัน
รายได้เขาดีจัดที่เนี่ยมันก็เลยมาซ้ำสอง
อืมครับผม
ครับ
โอเคครับ
เขา
ร้อนกับประชาชน
เขาอ้างว่า เขาอ้างว่าตลาดเนี่ยขายดีอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อที่จะมารายได้ตลาดแต่มันมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ
ไม่ใช่ไงมันได้แก่คนที่มาอยู่ที่งานแล้วคนที่อยู่ประจำอ่ะ
แล้วของงานนะครับของเขาทั้งนั้นไปขายที่ไหนก็ชุดเขาทั้งนั้นครับ
วันอ่ะ ถ้าเขามาจัดแล้วให้แม่ค้าว่าแม่ค้าพ่อค้าพวกเราไปออกไปขายได้อย่างนี้โอเคอย่างนี้แฟร์แฟร์อันนี้ไม่ไม่แฟร์อ่ะ
ค่าเช่าก็แพงด้วย
ค่าเช่าก็แพง
ครับ
ขายทั้งวันยังไม่ได้ค่าเช่าของเขาเลย
เที่ยวเที่ยวที่แล้วอะตรวจสอบว่าจะลดให้ก็ยังคิดเท่าเดิมเลย
เนี่ยนี่เดือนที่แล้วเขา
อื
เนี่ย
ม
โดนนี่เที่ยวที่แล้วเขาโดนหมื่นหก
โดนไปหมื่นหกน่ะ
ครับ
สิบวัน
แล้วแล้วบอกว่าเที่ยวหน้าจะลดลดให้
ขายได้เท่าไหร่ขุดเขาไปเลย
เที่ยวนี้ก็ไม่เห็นลดเลยก็หมื่นหกเท่าเดิม
อ่า
อืมครับผม
ให้ให้เราไปร้องทุกข์เพื่ออะไร
สิบวันหมื่นหก
สิบวันหมื่นหก
ตกแล้ววันละ
อันนี้คือล็อกอันนี้คือล็อกเล็กค่ะ
พันหก
ถ้าล็อกใหญ่สามหมื่นกว่าต่อสิบวัน
อืม ครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
เอาบ๊ายบาย
ช่วยประชาชนด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
มีคนเดินคนไม่มีขึ้นมามันก็ขายไม่ได้วันหนึ่งรายได้สองสามพันหายไปเหลือห้าร้อยตอนนี้
ครับเพราะอะไรครับ
ก็เพราะอะไรก็รถจอดไม่ได้มันก็เพราะอะไร
อืม
มีงานมันขายทำให้เราก็กระทบไปด้วยกันดูแม่ค้าหยุดหมดเลยเนี่ย
อืมครับผม
แถวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยหยุดหมดเลยมอง
รายได้นี่ลดลงมาอย่างมากเลยนะฮะ
หายไปเลย
หายไปเลยและ
เหลือห้าร้อยตอนนี้ขายทั้งวัน
ขาดทุนไหมครับ
มันจะไปเหลือแล้วกู้หนี้ยืมสินกันแม่ร้อยยี่สิบหนีเจ้าหนี้อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อืมครับผม
หลบเจ้าหนี้อยู่เนี่ย ร้อยยี่สิบอ่ะคิดดูแล้วกันไม่มีก็เอาไหนมาขายต้องกินต้องใช้
คุณป้าอยากจะฝากอะไรถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือที่รับผิดชอบตรงนี้บ้างครับ
มาชดใช้มั่งเด่น เนี่ยที่มันหาแดกไม่ได้เลยมามั่งเลยเนี่ยลองมาบอกบางทีว่าเออร้านนู้นร้านนี้เอาไปสักพันทั้งห้าร้อยงานอีเวนต์อะไรงานพวกนี้มัน
อืม
organize มันกำไรดีตายเลย
ครับ
ใช่ไหมได้ไปเยอะแยะเลยไม่รู้จะเท่าไหร่
เห็นว่านี้จัดมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
อืมอืมครับผม
เขามีความรู้สึกว่าเขาดีแต่เราไม่ดีหรอก
ครับ
เพราะเรามันทำกินในพื้นที่แต่มันทำกินยากเพราะว่า
ครับผม
พวกนี้ก็เหมือนมาฉกฉวยอะมาถึงมันก็ลงลงมันก็ไปมันก็ได้แค่นี้ไม่งั้นมันจะสู้ราคาเลยค่าที่วันสามพันสี่พัน
ครับผม
มันอยู่ได้
ยังมีเด็กเดินไง
ปกติ ปกติจะมีคนแต่ตอนนี้เงียบเลยใช่ไหม